โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถไฟตรงสถานีที่บอกครับข้างหน้าตรงเนี้ย เดินไปประมาณ ห้าร้อยหกร้อย เมตรครับ ก็จะนั่งไปที่ Moscow ใช้เวลาประมาณ แปด ชั่วโมง เดี๋ยวเรารอข้ามถนนก่อน ตอนนี้ก็หิมะตกอยู่แล้ว ดู วันที่เราขนกระเป๋าทีไรหิมะตกทุกที ดูตรงนี้ครับ จากตอนแรกอะ ที่มันเป็นลาน ตอนนี้กลายเป็นลานสีขาวแล้วครับ บรรยากาศเปลี่ยนไปเลย หน้าห้าง บันไดเยอะมาก นี่เราเข้ามาข้างในสถานีแล้วครับ แต่เราก็ต้องเดินไปอีกดู สวย บันไดอีกแล้ว มีแต่บันไดยกไม่รู้กี่รอบแล้ว อันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟของที่ Saint Petersburg นะครับ แต่ว่ามันชื่อสถานีว่า Moscow อะไรสักอย่าง แต่มันอยู่ขึ้นต้นว่า Moscow ชื่อเหมือนอยู่ Moscow ไหม คนเยอะนะ ตอนนี้สามทุ่มสี่สิบหกครับ เราก็นั่งรออยู่ เพราะว่าเลขชานชาลามันไม่ขึ้นของเรามันสี่ทุ่มห้าสิบเนี่ย ตรงป้ายตรงนั้นเลขชานชาลาเรายังไม่ขึ้น เราก็ต้องรอดูเลขก่อนว่ามันจะเป็นเลขอะไร ที่เนี่ยเราจะไม่ต้องใช้ตั๋วนะครับ ถ้าเราจองมาแล้ว ที่เขาบอกมาบอกว่าให้เอาพาสปอร์ตไปยื่นที่โบกี้ของขบวนของเราครับ แล้วก็ขึ้นไปได้เลยนะ ไม่ต้องไม่ต้องปริ้นมา ก็เดี๋ยวก็ลองดูครับ ก็น่าจะเหมือนที่จีนมั้งใช้แค่พาสปอร์ตนะ โอเคครับ ตอนนี้ชานชาลาขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้สี่ทุ่มสิบเอ็ดละ ขึ้นมาละ ชานชาลาเก้าครับ ใครที่ต้องขึ้นรถไฟก็มาคอยสังเกตดูครับว่าชานชาลาไหน แล้วเราก็เดินเข้าไป แต่ข้างในไม่รู้จะหายากหรือเปล่า ต้องลองดูครับ อ๋อ ออกมาแล้วก็เย็นอีกรอบนึงเลย <laughs> อ่าในนี้มีโรงแรมด้วยนะ มีโรงแรมด้วย โอเคครับ ก็ไม่น่าหายากนะเนี่ย นี่ชานชาลาผมแล้ว มีป้ายอยู่ เจ็ดถึงสิบเอ็ดก็ไปทางนี้ เราก็เดินเดินไปก่อนต่อก่อน เจ็ดแล้วก็แปดเก้าแล้ว ครับบรรยากาศที่ชานชาลาของสถานี Moscow แต่ว่าอยู่ที่ Saint Petersburg ครับ ส่วนที่ Moscow สถานีจะชื่อว่าเลนินกราดนะก็คนที่นี่นะเขารักเลนินมาก อย่างที่เราให้ฟังไปคลิปที่แล้วแหละ เดินมาเห็นเลขชานชาลาแล้วครับ ไม่ไกลนิดเดียว ชานชาลาเก้า หิมะก็ยังตกอยู่ อย่างต่อเนื่องดูพื้น ขาว เราก็จะยืนรอรถไฟกันตรงนี้ครับ ทางด้านขวาเราเป็น แปดนะครับ ของเราเก้า พอบอกเลขชานชาลาปุ๊บทุกคนก็เริ่มเดินมาแล้ว แต่ไกลๆนู้นเห็นรถไฟเข้ามาที่ชานชาลาแล้วครับ น่าจะเป็นขบวนของเราแหละ คนเริ่มมากันแล้ว ของเรามันนั่งแปดชั่วโมงนะครับ แต่ว่าจริงๆมันจะมีรถไฟที่เร็วที่สุดที่ไปถึง Moscow มันมีสามชั่วโมงครึ่งก็มีก็ถึงแล้ว ชื่ออะไรสักอย่างซา ซาโปหรืออะไรสักอย่าง แค่สามชั่วโมงครึ่งนะ ก็จะไปถึง Moscow ได้เลยครับ แต่ว่าเราเลือกที่จะนอน ที่เราเลือกว่าจะนอนคืนนึงได้ประหยัดค่าโรงแรมไปด้วยหนึ่งคืนก็ได้เดินทางกลับทีเดียวเลย กำลังค่อยๆเข้ามาจอด ต่อไปเราก็ต้องเดินหาโบกี้ของเราครับ โบกี้ที่เก้า ดูรถไฟ อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนแบบ first class มั้งเนี่ย เห็นเหมือนมีสองเตียง ของเราเป็นแบบห้องหนึ่งมีสี่เตียง โบกี้ที่สี่ ดูเด็กน้อย เดินกันอยู่ฝั่งนู้นสามคน อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ นี่โบกี้สิบสองเหรอ มันนับถอยหลัง เออ นับถอยหลังครับโบกี้ อันนี้สิบเอ็ด งั้นอีกสองโบกี้ก็จะเป็นของเราครับสิบเก้า ตามหาไม่ยากครับขบวนรถไฟ สถานีก็ คือไม่ใหญ่มากครับ ไม่ใหญ่เท่าที่จีนด้วยที่ Saint Petersburg หาขบวนรถไฟง่าย อันนี้เก้าครับ เอ้ย อันนี้สิบของเราเก้าอีกอันหนึ่ง นี่ครับ ถึงแล้วครับ ไอ้โบกี้ที่เก้า นี่ครับ รอขึ้น แล้วเดี๋ยวเราจะยื่นพาสปอร์ตให้เขา ยื่นพาสปอร์ตให้เขาแค่นี้เองง่ายๆเลย ไม่ต้องใช้ตั๋ว คือทางเดินข้างในแคบ แล้วที่เก็บกระเป๋ามันไม่พอ เดี๋ยวเราไปถามเขาก่อนว่าเก็บกระเป๋าที่ไหนไว้ได้บ้าง ต้องใช้ Google Translate นี่แหละ เดี๋ยวเราไปถามเขาดู เน็ตไม่โหลด เนี่ยพอจังหวะต้องใช้แล้วเน็ตมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย โอเคก็จะโหลด อ่ะโอเค เขาบอกว่า ทำท่าแบบจะให้ทำไงได้ รถไฟออกแล้วครับ ตรงเวลามาก สี่ทุ่มห้าสิบเป๊ะ ใครมาก็ แนะนำถ้ามีกระเป๋าใหญ่ไม่ต้องมานั่งรถไฟนะ ทางมันแคบแล้วแล้วในห้องก็แคบ เนี่ยที่ไม่พอไว้ ไม่รู้จะเอาไว้ไหนเลยตอนนี้ ในห้องก็จะมีสี่เตียงมีข้างบนสอง แล้วก็ข้างล่าง จะต้อง ปูออกมา อีกสองเตียงแล้วก็ข้างบนมีที่เก็บของครับ ได้นะใบยี่สิบเก้านิ้วพอใส่ได้อยู่แล้วก็มีปลั๊กชาร์จแบตได้ ตรงนั้น ก็มีอาหารเช้าครับ มา ก่อนที่จะถึงที่หมายหนึ่งชั่วโมงแล้วแต่ราคาตั๋วด้วยครับจะมีอาหารหรืออะไรอันนี้มัน เป็นแบบห้องนอนชั้นสองครับถ้ามีห้องนอนชั้นหนึ่งมันจะเป็นสองเตียงครับ แต่อันนี้มีสี่เตียงสองครับกดตรงนี้ขึ้นมันจะมีบันไดออกมา แล้วก็ปีน
สองข้างไหมพี่เวส สองข้างไหม อีกข้างหนึงอะ
ยังไง
แล้วก็เอา ขาสองขา ลอง จะสมจริงนะ
ต้องซ้อมกัน เดี๋ยวเราไปนอนกับเขาแล้วเราไปเหยียบหัวเขา อย่างนี้ นี่เหรอ
ไม่รู้แล้วก็แล้วก็ขาขึ้นมา
ของเรา ห้องนู้นเรานอนคนเดียวอยู่ฝั่งซ้ายเดี๋ยวซ้อมขึ้นทางซ้าย
ซ้าย ซ้าย
นี่
ซ้ายนี่ใช่ไหม
เนี่ยข้างบนเนี่ยที่เก็บกระเป๋าสองใบเนี่ย ยี่สิบเก้านิ้วพอได้อยู่ สามสิบไม่น่าได้ แต่ถ้ายี่สิบแปดแล้วมันอ้วนก็ไม่ได้เหมือนกันครับ อ๋อข้างบนมีที่ชาร์จ เป็นหัว ยู เอส บี ชาร์จได้ สองหัวเหมือนกันนึกว่ามีแต่ข้างล่างตอนแรกเรานั่งแปดชั่วโมงครับไปถึงที่ Moscow ประมาณ กี่โมงหกโมงเช้า นี่ครับพามาดูห้องน้ำครับ รถไฟชั้นสอง โอเคนะใช้ได้สะอาดตอนนี้ ยังสะอาดอยู่ หรือว่าดูออกไปได้ แต่น้ำกินไม่ได้นะครับมีคนกินนะ กว่าอะไรจะเรียบร้อยตอนนี้ก็ จะเที่ยงคืนแล้วครับเดี๋ยวตีห้าเราต้องตื่นกินข้าวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนิดนึงครับรถไฟสายทรานส์ไซบีเรีย มัน จริงๆมันยาวตั้งแต่ Moscow ไปถึงวลาดิวอสต็อกเลยนะ ไม่แน่ใจออกเสียงถูกไหมแต่ว่า มันยาวประมาณ เก้าพัน กิโลครับ แล้วมันก็จะมีสายแยกจากอีโคซะ ออกไปที่มองโกเลียอีก แล้วก็เข้าปักกิ่งอันนั้นเรียกสายทรานส์มองโกเลียนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงแต่จำชื่อไม่ได้มันจะไปทางฮาร์บินนี่ครับ คือยาวมาก แล้วเหมือนเดี๋ยวนี้จริงๆนั่งจากลาวแล้วเข้าไปจีนแล้วไปเปลี่ยนสายทรานส์มองโกเลีย มาได้เลย บรรยากาศตอนนี้ ข้างนอกหิมะครับ มันก็เป็นสายที่ยาวที่สุดในโลกแล้วครับตอนนี้แล้วก็ไม่น่ามีที่ไหนจะมาแบบ ยาวมากกว่านี้ได้แล้ว โอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ครับขอตัวไปนอนไปนอนก่อน โอเคครับตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วเขามาเรียกเรามากินข้าวแล้ว นี่อาหารเช้าครับ เป็นอะไร
แพนเค้ก
แพนเค้กครับ
หรือว่าไปช้อปปิ้งที่สนามบินดีกว่าไหม เพราะว่าจะได้เคลียร์ตรงนั้นเลย
นอนหลับๆตื่นๆครับเมื่อคืน มาถึงก็หิมะตกแล้ว เหนื่อยมากครับ แล้วเดี๋ยววันตอน บ่ายๆเที่ยงๆก็ต้องไปขึ้นเครื่องบินแล้วต้องกลับอะครับ น่าเป็นอีกวันที่โคตรเหนื่อยเหมือนกันนะ พร้อมกับกระเป๋า ลุยได้ กันน้ำเลยไปเนี่ย ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ที่ description ให้ครับ ไปซื้อเอาตอนพวก สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองอะไรพวกเนี้ย American Tourister มาพร้อมกับ flash sale หน้าช็อปมันเท่าไหร่ เจ็ดพันกว่าบาท อันนี้เราได้มา สามพันหกร้อยเอง แล้วก็ขอเพิ่มเติมข้อมูลหน่อยครับสำหรับรถไฟสายทรานส์ไซบีเรีย จริงๆอ่าของตอนเนี้ยจาก Saint Petersburg มา Moscow จริงๆมันก็เหมือนเป็นสายสายทรานส์ไซบีเรียแล้ว แต่ว่ามันเป็นส่วนต่อขยายที่มันมาทีหลัง เออ ปกติมันมีแค่จากวลาดิวอสต็อกมาถึง Moscow